สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พามาพบกับช่องพังบุญหลายเหมือนเดิมนะคะ บรรยากาศในตอนเช้าๆนะคะ วันนี้กำลังมีแค่สองเชือกนะคะ ที่เอามาผูกข้างในนะคะ เชือกอื่นยังไม่มานะคะ วันนี้ลูกชายไปทำงานตั้งแต่เช้าก็เลยเอามาผูกให้แม่ตั้งแต่เช้านะคะ ก็บุญหลายช่วงนี้กินแต่สับปะรดไปก่อนนะคะหญ้าหายากค่ะ ถ้าแม่ควานจะไปเกี่ยวให้ก็ไม่มีคนดูช้างให้นะคะ ก็เลยไม่ได้ไปเกี่ยวหญ้านะคะ เพราะว่าหญ้ามันหายากไม่รู้จะ ไปเกี่ยวที่ไหนเหมือนกันนะคะ ก็เลยให้คุณยายกินแต่สับปะรดไปก่อน เพราะว่าแม่ควานก็ไม่มีเวลา ไม่มีเวลาไป ขี่รถดูว่ามันมีหญ้าตรงไหนบ้าง ถ้าเราจะไปขี่รถล่อนหาหญ้าก็ มันก็ใช้เวลานานนะคะ ไม่มีคนดูคุณยายบุญหลายนะคะ ตั้งแต่คุณยายบุญหลายไม่มีหญ้ากินเนี่ยประมาณสองสามวันแล้วที่แม่ควานไม่ได้ไปเกี่ยวให้นะคะ รู้สึกว่า ตัวเขาจะยุบยุบลงหน่อยนะคะ แม่ควานคนหนึ่งค่ะที่เห็นช้าง เริ่ม เริ่มยุบหรือมีลักษณะเหมือนเหมือนเขาจะผอมลงอย่างเงี้ยแม่ควานก็รู้สึกใจคอไม่ค่อยจะดีนะคะ เพราะว่าแม่ควานเป็นคนที่ชอบ ให้ช้างดูอ้วนๆตลอดนะคะกลัวเขาจะผอม วันนี้มาก็ มาเกี่ยมาทำคลิปก็ มีเจ้าแพนด้าวิ่งตามมานะคะเนี่ย วิ่งตามมาตัวเดียวเลยนะคะ แพนด้าอย่าไปมานี่มานี่ ไปไหนก็ไปด้วยนะคะน้องหมา โอ้อยากให้อุ้มเหรอมามาเดี๋ยวอุ้มนะคะ กลัวเหรอ เจ้าแพนด้าก็มาให้แม่ควานอุ้มนะคะเนี่ย <laughs> เป็นไรลูกโอ้เดี๋ยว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  โอ้ยอย่าลืมมาเลียหนากันไหมล่ะโอ้ ไปสาย พามาถ่ายคลิปอยู่นี่เห็นบอไผบอกจากเรียนมาน้ำกลน พังลาดีก็ยังไม่มานะคะ พังลำดวนพังเดือนเพ็ญยังไม่มาค่ะ ก็คงจะสายๆหน่อยนะคะ บุญหลายมาแต่เช้าเพราะว่าเหตุจำเป็นค่ะ ลูกชายเขาก็ต้องเตรียมไว้ให้แม่ทุกอย่างก่อนก่อนที่เขาจะไปทำงาน ตั้งแต่หยุดก่อนตรุษจีนก็เพิ่งได้ไปทำงานนะคะเนี่ยหยุดมาตั้งหลายวัน งานที่เขาเหมาไว้ก็ยังไม่มีงานนะคะ วันนี้ก็ไปทำรายวันไปก่อน นับวันหญ้าก็หายากๆ ไม่รู้จะไปหาหญ้าที่ไหนมาให้คุณยายบุญหลายกินเหมือนกันนะคะ ถ้าจะเข้าไปในป่าลึกก็กลัวเหมือนกันค่ะ ถ้าจะวิ่งเข้าไปในป่าลึกๆ ต้องวิ่งหานะคะ ถ้าไม่วิ่งหามันไม่ได้หญ้านะคะ เราต้องวิ่งเข้าป่าเข้าไปข้างใน ก็แม่ควานก็กลัวเหมือนกันนะคะ เป็นผู้หญิงคนเดียวนะคะ อะไรเจ้าแพนด้า ก็ ช่วงเช้าอากาศก็จะเงียบผิดปกตินะคะ เพราะว่า พ่อควาน ทั้งหลายเขาก็ไปเกี่ยวหญ้ากันนะคะ ตื่นเช้ามาก็ต้องไป หาหญ้ามาไว้ให้ช้าง กินนะคะ ตอน ตอนสายๆก็จะมาเก็บขยะให้ช้าง เอาช้างไปอาบน้ำมาผูกนะคะ ข้างในหมู่บ้าน กะเหรี่ยงก็เงียบเหมือนกันค่ะ ต่างคนก็ต่างไปทำงานนะคะ ไม่งั้นก็อดตาย <laughs> มีอะไรเจ้าแพนด้า เดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดู น้องใหม่นะคะ กินยาไปก่อนนะคุณยายบุญหลาย บ๊ายบายก่อน อยู่กับคุณยายนี่ไปก่อนนะ พามาดูน้องใหม่นะคะ อาการของเธอก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สงสัยน้องใหม่จะ เจ็บท้องนะคะ ก็เลย ทำหาจุดที่จะ สบายสบายนะคะ วันนี้ก็จะอาการแปลกๆหน่อยค่ะ ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะคะ กลัวกลัวน้องใหม่จะลุกขึ้นนะคะ เห็นหางน้องใหม่ว่าตะ <laughs> ว่าตะผงเหี่ยวแตก เป็นจังไดไหมไก่ละไป น้องใหม่ก็คงจะทำท่าทางหาจุดที่จะมีแรงนะคะ ก็สงสารเหมือนกันหลายวันแล้วก็ยังไม่คลอดนะคะ แม่ควานเองก็ไม่เคยเห็นช้างคลอดลูกนะคะ ก็อยากเห็นกับตาตัวเองนะคะว่ามันเป็นยังไง ลุกขึ้นแล้วนะคะ วันนี้อาการของน้องใหม่แปลกกว่าทุกวันนะคะ วันนี้จะไม่ค่อยมีเยี่ยวไหลออกนะคะ แต่จะเป็นน้ำเหนียวเหนียวไหลออกค่ะ เมื่อกี้ก็มีน้ำเหนียวเหนียวไหลออกมานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ และก็ส่งกำลังใจเข้ามาให้กำลังใจ กับน้องใหม่ด้วยค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
ได้หนุ่ยละ